คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม ทักษิณหนี แม้ข่าวจะสับสนแต่จบแล้วครับ เป็นการล่มสลายของระบอบทักษิณอย่างถาวร ช่วงเย็นมีข่าวว่าทักษิณชินวัตรเตรียมหนีออกจากแผ่นดินไทย แต่โดนรวบที่ดอนเมือง เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเตรียมออกเดินทาง ซึ่งทีมงานอ้างว่าจะไปหัวหิน ตกค่ำมีข่าวว่าตม.ไม่มีอำนาจจับกุม จึงปล่อยให้ทักษิณเดินทางไปตามเป้าหมายที่แจ้งไว้ คือสิงคโปร์ ไปเพื่อเข้าพบแพทย์และตรวจสุขภาพ คงจะยังเป็นผู้ป่วยห่างหมอไม่ได้อยู่ ทีมงานของทักษิณบอกว่าไปสองวันกลับ จะเดินทางไปศาลวันที่เก้ากันยายนนี้แน่นอน แต่ทันทีที่เครื่องบินส่วนตัวของทักษิณเข้าน่านฟ้ามาเลเซีย กลับเลี้ยวขวาออกไปทางเกาะปีนัง มุ่งหน้าเกาะสุมาตรา ก่อนเลี้ยวขวาอีกที ช่วงช่องแคบมะละกา มุ่งหน้ามหาสมุทรอินเดีย ซึ่งผิดวิสัยการใช้เส้นทางบินไปสิงคโปร์ คาดว่าดูไบคือปลายทาง เครื่องบินบอมบาเดียโกลบอล เจ็ดพันห้าร้อย ของทักษิณ พิสัยบินไกล หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร ไปถึงดูไบสบายๆ โดยไม่ต้องแวะเติมน้ำมันกลางทาง อุตส่าห์บินอ้อมเพื่อแหกตา แต่แล้วช่วงสามทุ่มกว่า หันหัวกลับทางเดิม แล้วบินวนเป็นวงกลมแถวๆปลายเกาะสุมาตรา ไปไหนล่ะทีนี้ คืนรอดูปิดต้นฉบับไม่ทันแน่นอน เอาเป็นว่าหนีอีกแล้วครับ คนแบบนี้คิดอะไรดีไม่ได้เลยครับ จิตคดใจซาม มีแต่ความเลวร้าย ทำแม้กระทั่งรู้ว่าจาบจ้วงเบื้องสูง เพื่อให้ตัวเองได้อยู่ในอำนาจต่อ ก็ไม่มีอะไรผิดคาดครับ เมื่อภูมิธรรมจัดให้นายไม่สำเร็จ ทางเลือกเดียวของทักษิณคือหนีอีกครั้ง และคราวนี้น่าจะตลอดชีวิต แลกกับการติดคุกหนึ่งปี หรืออาจจะมากกว่านั้น ซึ่งเป็นผลจากความย่ามใจ คิดว่าตัวเองใหญ่คับประเทศ สั่งใครทำอะไรตามใจตัวเองก็ได้ รอวันที่ เก้า กันยายนครับ หากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ชี้ว่าการที่ทักษิณไปนอนตากแอร์ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ มิใช่การถูกคุมขัง กรมราชทัณฑ์บังคับโทษไม่ถูกต้อง ก็เรียบร้อยครับ ทักษิณได้ติดคุกจริงๆเสียที ถึงเวลาที่ต้องชื่นชมพรรคส้มครับ คราวนี้อ่านเกมออกไม่ร่วมกับพรรคเพื่อไทย เพราะทุกก้าวย่างของพรรคเพื่อไทย ล้วนทำเพื่อการอยู่รอดของทักษิณ ไม่เสียดายใดๆ และไม่คิดจะกลับไปทบทวนมติที่เกิดขึ้นแล้วแน่นอน จะเดินหน้าเพื่อหาทางออกให้กับประเทศ นั่นคือคำพูดของณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ กระแสเสียงความไม่พอใจจากด้อมส้ม และนักวิชาการหอคอยงาช้าง หัวหน้าเท้ง ก็ตอบได้ดี เป็นเสียงสะท้อนที่เรายินดีรับฟังและพร้อมทำความเข้าใจอย่างรอบด้านรวมถึงพร้อมพิสูจน์ตัวเองในกรอบเวลาต่อจากนี้ผ่านการทำหน้าที่ทุกอย่างและวันนี้สิ่งที่ผมและพรรคประชาชนต้องทำคือความหนักแน่นต่อการตัดสินใจของเราซึ่งเราไม่ได้เพิ่งจะมาตัดสินใจในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่เราเห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่สองเดือนที่แล้วได้ประเมินและไตร่ตรองมาอย่างรอบคอบก่อนจะออกมาเป็นมติของกรรมการบริหารพรรคและเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่ามติที่ออกไปจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดให้กับประเทศ ใช่ครับเป็นทางออกที่ดีที่สุดของประเทศแล้วเพราะหากผิดไปจากนี้พรรคประชาชนเองก็จะรับผิดชอบไม่ไหว ก็คงเห็นความเจ้าเล่ห์ความเห็นแก่ตัวของพรรคเพื่อไทยไปแล้วนะครับหลังจากนี้พรรคเพื่อไทยคงจะตามพรรคประชาธิปัตย์ไปติดๆกลายเป็นพรรคหลักสิบนอกจากอนาคตของทักษิณที่ต้องจับตามองแล้วอีกคนก็ละสายตาไม่ได้เช่นกันนั่นคืออนุทินชาญวีรกูลมีข่าวจากสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้เผยแพร่วาระการประชุมสภาในวันที่ห้ากันยายน วาระเรื่องด่วนที่แปดพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย คงไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นอีกแล้วสำหรับเส้นทางสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีของอนุทิน แต่มีสิ่งที่ต้องจับตามองหลังจากนี้นั่นคือจะเป็นนายกสี่เดือนแล้วยุบสภา มีหลายประเด็นที่อนุทินต้องทำให้สังคมได้เชื่อใจว่าจะไม่มีการตระบัดสัตย์เพราะรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจมีภารกิจเพื่อยุบสภาเลือกตั้งใหม่เท่านั้นอนุทินจึงต้องชัดเจนตั้งแต่การแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีเต็มสามสิบหกคนรวมทั้งตัวนายก อย่าให้เกิดภาพเก้าอี้สมนาคุณหลายกระทรวงไม่จำเป็นต้องมีรัฐมนตรีช่วยว่าการ แจกกันครบสามสิบหกมันเอิกกระเริกไปครับเอาให้ดูสมน้ำสมเนื้อกับการเป็นนายกสี่เดือน ที่จริงก็ไม่ใช่สี่เดือนเสียทีเดียวอาจจะเป็น ห้าถึงหก เดือนบวกเวลาตั้งรัฐบาลกับรักษาการช่วงยุบสภาเลือกตั้งใหม่ภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันการเลือกตั้งน่าจะเกิดขึ้นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมปีหน้า หากผิดไปจากนี้โดยอนุทินเสียสัจจะอ้างเพื่อชาติจะเป็นการสับปรับทางการเมืองครั้งใหญ่ ไม่ควรให้อภัย ส่วนเรื่องทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญตั้งสสรต้องใช้งบประมาณหลายพันล้านก็ต้องคิดกันให้ดีแม้จะอยู่ในเงื่อนไขที่พรรคส้มเสนอในการโหวตนายกรัฐมนตรีนั้นแต่มันก้ำกึ่งประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับที่ทำให้นายกรัฐมนตรีสองคนหลุดจากเก้าอี้เพราะไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และละเมิดจริยธรรมร้ายแรงนั้นมีไม่น้อยเช่นกัน น่าจะมากกว่าที่ต้องการให้ฉีกรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันหลายเท่าตัว หากอนุทินจะบิดพริ้วเงื่อนไขนี้ก็ถือเป็นเหลี่ยมคูทางการเมือง แต่หากไม่ยอมยุบสภาในสี่เดือนเพื่อเลือกตั้งใหม่จะเป็นการตระบัดสัตย์ที่ไม่อาจยอมรับกันได้ วกกลับมาที่ทักษิณอีกทีโอกาสจะ return เช่นตระกูลมาโกสของฟิลิปปินส์นั่นไม่ง่าย พานทองแท้มิได้มีคุณสมบัติเช่นมาโกสจูเนียร์ การหนีที่เต็มไปด้วยการโกหกพกลมที่บรรดาลูกสมุนพูดเท็จกันไปคนละทางนั้นประวัติศาสตร์จะจารึกไว้เป็นการหนีครั้งสุดท้ายของทักษิณไม่มีโอกาสกลับมาตายที่เมืองไทยอย่างแน่นอนแล้ว ระบอบทักษิณจะล่มสลายเพราะฐานการเมืองที่รองรับคือพรรคเพื่อไทยหมดศักยภาพที่จะต่อสู้กับพรรคการเมืองอื่นเนื่องมาจากการสูญสิ้นศรัทธาจากหลายกรณีในช่วงสองปีที่ผ่านมาสสจะไหลออกจากพรรคเพื่อไทย อยู่ไปก็ไม่มีอนาคตฉากทัศน์การเมืองใหม่หลังจากนี้จะสู้กันระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยหวังว่าคงไม่มีระบอบอนุทินหรือระบอบธนาธรมาดึงแข้งดึงขาประเทศไทยอีก ให้มันจบที่ระบอบทักษิณ